สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาแกะกล่องนะคะงาน SEGA ในเรื่องของ kimetsu no yaiba นะคะ ตัวนี้เป็น SPM SEGA นะคะ เป็นคุณเรนโงคุเคียวจูโร่นะคะ มาดูรอบๆกล่องกันค่ะ ด้านหน้านะคะ ด้านข้างนะคะก็จะเป็นกล่อง เอส พี เอ็ม ด้านหลังนะคะ ด้านข้างค่ะ แล้วก็ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลังนะคะ สติกเกอร์ติดอยู่แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเขียนไว้ว่า Sale Outside Japan Only นะคะ ล็อตนี้ก็เป็นล็อตล็อต เอช เค นะคะ ฮ่องกงเนาะ โอเค เรามาแกะพร้อมกันค่ะ ด้านในก็จะเป็นพลาสติก เป็นพลาสติกแข็งแบบนี้นะคะ อืม เป็นพลาสติกมาแบบนี้นะคะ กับฐาน แกะออกมานะคะ ก็จะเป็นส่วนประกอบไว้แบบนี้ มีลำตัวกับผ้าคลุมนะคะ แล้วก็ช่วงล่างเป็นขานะคะ ก็เดี๋ยวประกอบกันแล้วก็ส่วนหัวนะคะ สีเลอะนิดนึงตรงนี้ค่ะ หน้าพี่เลนเวอร์นี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ก็ถือว่าโอเคนะ ก็หล่อดีอืม แกะออกมานะคะ ก็จะมีเบสของเขานะคะ เป็นเบสสไตล์ เอส พี เอ็ม นะคะ ที่ใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เป็นวงรีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็มีปั๊มข้างใต้นะคะรอบนี้เราจะไม่เสียบดาบผิดนะคะ <laughs> ช่องเมนี่เสียบผิดประจำมาดูดาบกัน May ก็กลัวจะใส่ตรงนี้ผิดอยู่ดีนะคะ อย่างนี้ไหมอืมอืม โอเค ก็ประกอบง่ายๆแบบนี้เลยนะคะเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณเรนนะคะ ก็เดี๋ยวมาวัดกันว่าส่วนสูงเป็นยังไงนะคะ สูงประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด เซนนะคะ จากสายตานะ ยี่สิบเอ็ด เซนรวมฐานแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว May เอาคลิปที่เอ่อเป็นเห็นวิดีโอเป็นภาพรวมของทั้งตัวของคุณเรนอันนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเทียบกับเพื่อนๆ SEGA ในล็อตที่ผลิตมาก่อนๆด้วยว่าเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โอเคค่ะ ก็อันนี้นะคะ หยิบ SEGA ที่มีนะคะออกมาละ ก็เดี๋ยวมาลองเทียบกันนะคะ ว่าแต่ละตัวมีความสูงแล้วก็สัดส่วนเป็นยังไงบ้างนะคะ อ๋อ อย่างที่ May บอกไปนะคะ ก็คือคุณเลนนะคะ สูงประมาณ เอ่อ เนี่ยค่ะ ยี่สิบเอ็ด เซนนะคะ พี่เลนสูงประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนนะคะ เทียบกับ เซนนิสึนะคะ เซนเขาอยู่ท่านอนนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบหกจุด สิบหก เซนอะ อืม สิบหก เซนนะคะ เทียบกับ tanjiro นะคะ tanjiro สูงประมาณ สิบแปด เซนนะคะ tanjiro คุณหมูสูง สิบหก เซนค่ะ แล้วก็ แล้วก็เนซึโกะสูงประมาณ ยี่สิบ เซนนะคะ ก็ความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบหก ถึง ยี่สิบเอ็ด เซนนะคะ ชั้นที่รองรับได้ก็ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เซนค่ะ ประมาณนี้นะคะ